เป็นเวลาหลายพันปีมาแล้วที่มนุษย์รู้จักใช้ดวงดาวบนท้องฟ้าบอกการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล และใช้เป็นเครื่องมือนำทางเพื่อไปยังจุดหมายที่ต้องการ ในความเป็นจริงดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า สามารถทำแผนที่ได้เช่นเดียวกับการทำแผนที่บนโลกมนุษย์ โดยเชื่อมโยงดวงดาวต่างๆเข้าด้วยกันเป็นกลุ่มๆหรือที่เรียกว่าหมู่ดาว ซึ่งวางตำแหน่งจุดสังเกตหมู่ดาวไว้เหนือเมืองของประเทศต่างๆบนโลก แล้วกำหนดทิศทางที่แน่นอนไว้ ทำให้รู้ถึงจุดหมายที่จะไปได้ ในประเทศจีนสมัยโบราณเชื่อว่าเหตุการณ์บนท้องฟ้า สะท้อนถึงเหตุการณ์บนโลกโดยตรงเช่น หากมีดาวหางปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าแสดงว่าจะมีสิ่งคาดไม่ถึงเกิดขึ้น ซึ่งดาวหางจะวนมาให้คนบนโลกได้พบเห็นทุกๆเจ็ดสิบห้าปีมีน้อยคนนัก จะได้เห็นเกินหนึ่งครั้งในชีวิต ดังนั้นนักดาราศาสตร์ของราชสำนักจึงจำเป็นต้องเฝ้าดูท้องฟ้า และเก็บบันทึกการเคลื่อนที่ของดวงดาวต่างๆไว้อย่างแม่นยำ เพราะนั่นหมายถึงความมั่นคงของประเทศ ท้องฟ้าในมุมมองชาวจีนโบราณแบ่งออกเป็นห้าส่วน หรือที่เรียกในภาษาจีนว่ากง เทียบได้กับทิศทั้งห้า โดยมีทิศที่อยู่ตรงกลางเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดหมายถึงจักรพรรดิ ท้องฟ้าส่วนที่เหลือทั้งสี่ทิศ จะใช้สีเป็นตัวแทนในแต่ละทิศ โดยมีสัตว์มงคลคอยเฝ้าดูแลอยู่ เต่าดำหรือสวนวู่ธาตุน้ำ เป็นตัวแทนของทิศเหนือ และฤดูหนาวสัญลักษณ์แห่งความมีอายุยืนยาว มังกรฟ้าหรือชิงหลงธาตุไม้ เป็นตัวแทนของทิศตะวันออก และฤดูใบไม้ผลิ สัญลักษณ์ของความมีอำนาจบารมี นกสีแดงหรือซูฉือธาตุไฟ เป็นตัวแทนของทิศใต้ และฤดูร้อน สัญลักษณ์แห่งความโชคดี เสือขาวไปหูธาตุโลหะ เป็นตัวแทนของทิศตะวันตก และฤดูใบไม้ร่วง สัญลักษณ์แห่งการปกป้องคุ้มครอง นอกจากนี้ชาวจีนโบราณ ยังแบ่งทิศทั้งสี่ ออกเป็นกลุ่มดาว สิบสอง นักษัตร ซึ่งแต่ละทิศจะแบ่งออกเป็นเจ็ดเรือน รวมทั้งหมดสี่ทิศมี ยี่สิบแปด เรือน หรือหมายถึงจุดที่พระจันทร์เดินทางรอบโลกแล้วผ่านจุด ทั้ง ยี่สิบแปด บนท้องฟ้าในแต่ละเดือน ซึ่งดวงดาวที่สำคัญสำคัญใช้สังเกต บอกทิศทางจะอยู่ใน ยี่สิบแปด เรือน ของกลุ่มดาวทั้ง สิบสอง นักษัตรนั่นเอง แผนที่ดวงดาวตุนฮวง เป็นแผนที่ดาราศาสตร์เก่าแก่ที่สุดของโลกที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน ถูกค้นพบช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ภายในถ้ำมั่วเกาหรือถ้ำห้องสมุด ทางพระพุทธศาสนาหมายเลข สิบเจ็ด บนเส้นทางสายไหมเมืองตุนฮวง แผนที่สร้างประมาณปีคริสต์ศักราช เจ็ดร้อย ในสมัยราชวงศ์ถัง ทำจากกระดาษคุณภาพดี มีความยาว สองร้อยสิบ เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบสี่จุดสี่ เซนติเมตร โดยแบ่งเป็นภาพทางดาราศาสตร์ สิบสาม ภาค และภาพคู่มือทำนายรูปทรงของเมฆ ว่าดีหรือร้ายวางไว้เป็นส่วนแรก ภาพสุดท้ายเป็นภาพที่ตั้งของดาวเหนือ และภาพเทพสายฟ้ากำลังเล็งศร ซึ่งดวงดาวทั้งหมดมี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ดวง มีการทำเครื่องหมาย และตั้งชื่ออย่างชัดเจน สองร้อยห้าสิบเจ็ด ดวง รวมถึงบอกชื่อกลุ่มดาว ยี่สิบแปด จุด ที่ดวงจันทร์เดินทางผ่านไปไว้อย่างแม่นยำ ตัวอย่างคำพยากรณ์รูปทรงของเมฆที่อยู่ในแผนที่ดวงดาวตุนฮวง เมื่อไอเมฆของท้องทะเลปรากฏ สถานที่ซึ่งมองเห็นเมฆอยู่นั้น ย่อมเกิดน้ำท่วมใหญ่ แม่น้ำนับร้อยสายจะไหลท่วม ผู้คนจะสูญเสียบ้านเรือน เมื่อใดที่ไอเมฆนี้ปรากฏตามหมู่บ้าน หรือเมืองต่างๆผู้พบเห็น จะมีแต่ความโศกเศร้า อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กองทัพและอาวุธจะเต็มแผ่นดิน เรียกอีกชื่อว่าไอของนายพลผู้โหดร้าย เมื่อมีไอเมฆสีน้ำเงินแกมเขียว ปรากฏเป็นส่วนใหญ่ อยู่เหนือบ้านผู้ใดนี่คือไอของศพ ถ้าไอเมฆส่วนใหญ่เป็นสีเหลือง และคงสภาพอยู่อย่างนั้นจนถึงเช้า เหนือบ้านผู้ใดนั้นคือไอเมฆของทองคำ และหยก บ้านหลังนี้จะเป็นที่นิยมนับถือของผู้คน ถ้าไอเมฆส่วนใหญ่เป็นสีขาว อยู่เหนือดินแดนแห่งใด จะมีทองแดงและเหล็กอยู่ใต้ดิน หากไอเมฆส่วนใหญ่เป็นสีดำ อยู่เหนือบ้านใดบ้านนั้น จะเป็นที่พำนักของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามีไอเมฆสีแดงอยู่เหนือบ้านใด ย่อมมีสมบัติอยู่ใต้ดิน อยู่ลึกไม่เกินสามจั่งแน่นอน หลี่ปู้เวยอัครเสนาบดี ของจินซีฮ่องเต้กล่าวว่า เมื่อใดเดินเข้าใกล้เนินดิน ที่ตั้งอยู่บนที่ราบและพบไอเมฆ รูปไม้เท้ายาวตั้งตรงหนึ่งพันจ่าง ชูขึ้นสู่ท้องฟ้าถ้าเป็นสีเหลือง ดินแดนแห่งนั้นจะมีบุตรแห่งสวรรค์กำเนิด ถ้าไอเมฆรูปไม้เท้าเป็นสีน้ำเงิน สีแดงสีขาวและสีดำ ล้วนหมายถึงความโศกเศร้า เมืองเหล่านี้จะสร้างอัศวินแม่ทัพ ขึ้นมาเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อมีไอเมฆอยู่ในบ้านและสวน เป็นรูปของหมาป่าหรือเสือ บ้านนั้นจะมีลูกชายคนหนึ่ง ได้เป็นใหญ่เป็นโตภายในสามปี ถ้าไอเมฆเกิดขึ้นในถิ่นทุรกันดาร มีรูปร่างคล้ายเจดีย์ใต้ดินนั้น ย่อมเป็นขุมเงินขุมทองลึกไม่เกินสามจ่าง หากเห็นไอเมฆสีแดงเป็นรูปเถาวัลย์เลื้อยขึ้นตามต้นไม้ ไม่ว่ามันจะเคลื่อนตัวไปที่ไหน ใต้สถานที่แห่งนี้จะมีขุมทรัพย์อยู่ เมื่อเดินทางข้ามภูเขา และพบไอเมฆสีขาวรูปร่างคล้ายคน ห้ามผ่านไปโดยเด็ดขาด เพราะมีโจรดักทำร้ายอยู่ หากเดินทางผ่านภูเขา พบไอเมฆสีดำปกคลุมสถานที่ ด้านล่างใต้ดิน จะมีกระแสน้ำพุ ซ่อนอยู่ลึกไม่เกินสองจาง ตัวอย่างรูปภาพแผนที่ส่วนที่สอง ว่าด้วยเรื่องเรือน ทั้ง ยี่สิบแปด ของดวงจันทร์ที่อยู่เหนือท้องฟ้า ที่เกี่ยวข้องกับฤดูกาลทั้ง สิบสอง เดือน จากทิศเหนืออาณาจักรซูนูที่ แปด องศา ถึงอาณาจักรเว่ยที่ สิบห้า องศา หมายถึงชาวเหนือที่แทนด้วยสีดำเป็นธาตุน้ำ เมื่อถึงเดือน สิบเอ็ด ทางจันทรคติ ไอหยางหรือลมร้อนทางเหนือ จะเคลื่อนตัวลงมาทำให้ไอหยิน หรือไอเย็นลอยขึ้นปกคลุมท้องฟ้า ทุกสรรพสิ่งถูกครอบงำด้วยความมืด ในแผนที่หมายถึง เรือนี้อยู่เหนืออาณาจักรฉี จากอาณาจักรเว่ยที่ สิบหก องศา ถึงอาณาจักรกุ้ยที่ สี่ องศา เรียกบริเวณนี้ว่าซูซิ ที่แปลว่าการทอดถอนใจ เรือนี้อยู่เหนือท้องฟ้าอาณาจักรเว่ย จากอาณาจักรกุ้ยที่ สี่ องศา ถึงอาณาจักรเว่ยที่ หก องศา เรียกบริเวณนี้ว่าเจียงลู่ หรือการย้ายจากมากไปหาน้อย เรือนี้อยู่เหนือท้องฟ้าอาณาจักรเซง จากอาณาจักรเว่ยที่ เจ็ด องศา ถึงอาณาจักรไปที่ สิบเอ็ด องศา เรียกว่าต้าเหลียงหรือลำแสงอันยิ่งใหญ่ เรือนี้อยู่เหนือท้องฟ้าอาณาจักรคุณ ซึ่งในเดือน แปด ทางจันทรคติ น้ำค้างแข็งจะเริ่มลดลง พืชพันธุ์ต่างๆจะเริ่มผลิดอกออกผล จากอาณาจักรไปที่ สิบสอง องศา ถึงอาณาจักรจิ้งที่ สิบห้า องศา บริเวณนี้เรียกว่าชิเชน หรือการจมลึก ซึ่งในเดือน เจ็ด ทางจันทรคติ ไอเย็นหรือธาตุหยินจะจมลงสู่พื้นดิน ทำให้พืชผลเจริญรุ่งเรืองเต็มที่ เรือนี้อยู่เหนือท้องฟ้าอาณาจักรเว่ย จากอาณาจักรจิ้งที่ สิบหก องศา ถึงอาณาจักรหลิวที่ แปด องศา บริเวณนี้เรียกว่าชุนชู หรือหัวนกกระทากลุ่มดาวทั้งเจ็ด จะมีรูปร่างเหมือนนก โดยมีดาวแปดดวงเรียกว่าจิ้ง เป็นส่วนศีรษะ และหลิวเป็นจะงอยปาก เรือนี้อยู่เหนือท้องฟ้าอาณาจักรฉิน จากอาณาจักรหลิวที่ เก้า องศา ถึงอาณาจักรซางที่ สิบเจ็ด องศา บริเวณนี้เรียกว่าชุนฮู่ หรือนกกระสาไฟที่อยู่ทางทิศใต้ ซึ่งในเดือน ห้า ทางจันทรคติ ไอหยางหรือลมร้อนจะแพร่กระจายไปในที่ต่างๆ ดาวไฟหรือดาวอังคาร จะบดบังแสงของดาวฤกษ์ทั้งเจ็ด เรือนี้อยู่เหนือท้องฟ้าอาณาจักรโจ จากอาณาจักรซางที่ สิบแปด องศา ถึงอาณาจักรเจิ้นที่ สิบเอ็ด องศา เรียกบริเวณนี้ว่าฉุนเวย หรือหางนกกระสาไฟ เป็นกลุ่มดาวทั้งเจ็ดอยู่ทางทิศใต้ เรือนนี้อยู่เหนือท้องฟ้าอาณาจักรชู จากอาณาจักรเจิ้นที่ สิบสอง องศา ถึงอาณาจักรตี้ที่ สี่ องศา บริเวณนี้เรียกว่าฉูซิง หรือดวงดาวแห่งชีวิต ซึ่งในเดือนสามทางจันทรคติ ไอเย็นจะเริ่มแทรกซึมเข้าไปในพื้นดิน ทำให้เกิดฤดูใบไม้ผลิแพร่กระจายไปทั่ว เรือนนี้อยู่เหนือท้องฟ้าอาณาจักรเจิ้ง จากอาณาจักรตี้ที่ ห้า องศา ถึงอาณาจักรเว่ยที่ เก้า องศา บริเวณนี้เรียกว่าต้าโหหรือไฟอันยิ่งใหญ่ทางทิศตะวันออก เป็นตัวแทนของธาตุไม้ เรือนนี้อยู่เหนืออาณาจักรซ่ง จากอาณาจักรเว่ยที่ สิบ องศา ถึงอาณาจักรโตที่ สิบเอ็ด องศา บริเวณนี้เรียกว่าสือมู่ หรือจุดสิ้นสุดกลุ่มดาวธาตุไม้ตะวันออก เรือนนี้อยู่เหนือท้องฟ้าอาณาจักรเว่ย ส่วนอาณาจักรโตทางทิศเหนือ เป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มดาวธาตุน้ำ เรือนนี้อยู่เหนือท้องฟ้าอาณาจักรหยาง จากอาณาจักรโตที่ สิบสอง องศา ถึงอาณาจักรซูหนูที่ เจ็ด องศา บริเวณนี้เรียกว่าสิงยี่ หรือดวงดาวแห่งการเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดของดวงดาว หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าดาวเหนือ ในปัจจุบันแผนที่ดวงดาวตุนฮวง จะแสดงอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติ กรุงลอนดอนในประเทศอังกฤษ พร้อมสิ่งของอื่นๆอีกมากมาย จากถ้ำโม่เก่า ซึ่งสิ่งของเหล่านี้ได้บอกถึงภูมิปัญญา อันสูงส่งของคนสมัยนั้นได้เป็นอย่างดี